สวัสดีค่ะ แม่หมอฝนฟ้าใสมหาลาภนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในลักษณะของชาวราศีกันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะนะคะ ชาวราศีกันในกำลังดวงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องการงาน ช่วงนี้รู้สึกโดดเดี่ยวหรือเปล่าคะ รู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ เพราะในดวงการงานจากดาวที่ย้ายมา ส่งผลให้บางครั้ง มีความอึดอัดจากดาวอริที่มาปะทะดวงการงานบางครั้ง เกิดความอึดอัด เกิดความรังเล เกิดความไม่สบายใจ เกิดความท้อแท้ใจในเรื่องการงาน แต่ตรงนี้ไม่ต้องคิดมากนะคะสำหรับชาวราศีกัน เพราะดาวการงานจากที่เคยนิ่ง จากที่เคยเงียบ เดี๋ยวตอนนี้จะมีแรงผลักดัน จากคนใกล้ตัว คนรอบข้าง ทำให้งานเกิดความแอคทีฟหรือกระตุ้นดีขึ้น เกิดความเร่งในการเดินหน้าของสายงานดีขึ้น แต่ช่วงนี้ต้องตั้งสติให้อยู่นะคะ เพราะจากการเหนื่อยล้าปีที่แล้วมา ทำให้เกิดความท้อแท้ หมดกำลังใจนะคะ ตอนนี้ดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนมา ให้คุณมีความหวัง มีกำลังใจในการเดินหน้าทำงานต่อไป อย่าเพิ่งท้อแท้ ให้มีสติ มีกำลังในการเดินหน้านะคะ และทุกอย่างที่คุณคิดหวังไว้ในเรื่องของการงาน ก็จะดีขึ้น รวมถึงผลพวงเรื่องการเงิน มีความโชคดีนะคะ มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู แต่ในขณะเดียวกัน ดวง ในลักษณะของชาวราศีกัน ลัคนาชาวราศีกันต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย ประคับประคองตัวเองด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือ รวมถึงหมู่มิตรบริวาร เพื่อนฝูงคนใกล้ตัว คนรู้จัก คนในครอบครัว เข้ามาช่วยเหลือ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ดวงการงานก็ขยับตัวดีขึ้น รวมถึงดาวการเงินก็มีเกณฑ์ดีขึ้น มีคนช่วย support มีคนช่วยรองรับจากดวงที่เกิดปัญหาต่างๆ เกิดความท้อใจ เกิดความอึดอัดหนักใจ ก็มีเกณฑ์ดีขึ้นได้ ในขณะเดียวกัน ดวงโชคลาภ ดาวโชคลาภ เจอดาวมหาอุด คำว่ามหาอุด มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีเกณฑ์ปุ๊บปั๊บรับโชค บางครั้งเราต้องทำด้วยหยาดเหงื่อแรงกายตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน เป็นปี เป็นจังหวะของชาวราศีกันย์ที่จะเจอโชคลาภแบบฟุกๆนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ มีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าของขวัญจากสลากกินแบ่งรัฐบาล ของขวัญจากเลขต่างๆ รวมถึงเงินเขาเรียกว่าก้นถุง เงินขวัญถุงมีเข้ามา เขาเรียกว่ามีให้คุณได้เก็บ เป็นขวัญถุง ถือว่าดีมากๆนะคะ ในดวงสุขภาพชาวราศีกันย์ รู้สึกจะห่วงปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตานะคะ สายตาสั้นสายตายาว ปัญหาต้อกระจก ปัญหาระบบโรคเลือดต่างๆ ตรงนี้ให้ระวังด้วย มีเกณฑ์ทำให้เกิดปัญหา รวมถึงระบบความคิด ระบบเลือดลมในร่างกาย ช่วงนี้เขาเรียกว่าอาการร้อนตามผิวหนัง อาการปวดแสบปวดร้อน ตรงนี้ให้ระวังมากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์เจอปัญหาตรงนี้ด้วย แต่กระทั่งในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับอาหารการกิน สังเกตดูให้ดีนะคะ ว่าช่วงนี้สุขภาพเราเกิดปัญหาอาหารการกินส่งผลกับสุขภาพร่างกายยังไงบ้างนะคะ หมั่นตรวจเช็ค หมั่นสังเกตอาการนิดนึงนะคะ เป็นไม่มากค่ะ แต่ก็อย่าประมาทละเลยนะคะ ในดวงความรักของชาวราศีกันย์ บางครั้งอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกัน อาจจะมีเกณฑ์การขัดแย้งกันในบางเรื่อง แต่ก็สามารถคลี่คลายตกลงกันได้นะคะ บางครั้งอีกฝ่ายใจร้อน อีกฝ่ายใจเย็น เมื่อปรับเข้าหากันก็สมดุลเข้าที่ก็สามารถดีกันได้ แต่ในเรื่องความรักค่อยๆคิด ค่อยๆเจรจา ก็จะประคับประคองได้ดีนะคะ ในสำหรับชาวราศีกันย์ อาจารย์แนะนำในเรื่องความรักในการทำบุญ หมั่นพากันไปทำบุญ ถวายเทียนคู่ แจกันคู่ เชิงเทียนคู่ รองเท้าคู่ ช้อนส้อม ถวายกับพระภิกษุสงฆ์ตามวัดต่างๆ หรือทำบุญใส่บาตร คุณก็สามารถเสริมดวงชะตาความรักของคุณให้ดีขึ้นได้นะคะ ตรงนี้ทำให้ดวงความรัก ดวงการงานการเงินทุกอย่างดีขึ้นได้ ยังไงอาจารย์ฝากติดตามนะคะ ที่ YouTube แม่หมอฝนฟ้าใสมหาลาภ หรือที่เพจดูให้ดี จัดให้รวย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กัน และอาจารย์จะมีเคล็ดลับดีๆ มาอัปเดตในดวงชะตาต่างๆ ว่าจะโดดเด่นดีแบบไหนกันบ้าง แล้วเจอกันนะคะ